สบายดีพี่น้องมาเลาะชมสวนพี่น้องมานี่ สบายดีเด้อพี่น้องป้าบักถั่วเฮา มันบ่ค่อยงามไปได้อยู่นี่อยู่พุ่นน้ำพี่น้อง ทางน่ะงามพี่น้อง เลาะชมสวนมีต้นมะ เล่นหรือว่ามะเขือเทศก็มีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ผักสลัด ผักสลัดเฮาก็เริ่มใหญ่เติบเลย นี่สิเป็นนานผักบ่ดาวเพิ่นบงไว้แต่มันบ่งามพี่น้อง อืมผักกาดผักชี กำลังงามๆเลย ผักหอมป้อม ป๊าดพี่น้อง จุดพริก หมักแตงเฮาเป็นหมากคือสิดกแท้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ป๊าดโถ น้องเนยและใหญ่มานี่เลยน้องเนยและสิได้ กินป๊าดโถ ดอกเหลืองหุ่งอยู่พี่น้องเห็นปะ อันนั้นคือดอกบักแตงแต่มันก็เป็นแล้ว อืม ป๊าดโถ ผู้เป็นหมากข้างนี้นะจิมจีมอยู่เนี่ย เครือหนึ่งนะฮะบริเด็ดมันเนาะบริมาตัดมัน มันก็ยังเป็นลายอยู่ ขั้นแบบว่า เอามีดตัดมาตัดเอาให้มันสิแตกลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย ความงามของมัน อ้าโถ กำลังเป็นหมากน้อยแล้วบักแตงเฮา ไปไปเบิ่งถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องมื้อนี้สิพาชมสวนจักหน่อยแล้วก็ ไปเบิ่งถ้าแม่เพิ่น อัน อยู่เตาพุ่นแหละพี่น้องติดตามไปเบิ่งกัน เสียงสโนบาวเขาพี่น้องเอ้ย อู้ยขาวๆแบบแบบ เสียง ม่วนม่วนเลย นอนพังยำกลางคืนยำค่ำๆนะ ก็ต้นมะกะทันกัด เป็นหมากไปละ กลับไปสวนพี่น้อง เบิ่งทำ แม่หรือว่าแม่ย่าเป็นเฮ็ดหยัง แต่เช้าไปแล้ว น้ำน้องเขาก็เริ่มบกไปแล้ว อันนั้นต้นหญ้างัวก็มากินเบิดเลย อันนี้ต้นชา ติดตามไปเบิ่งนำกัน ทำไมเป็นเห็ดหยังเนาะพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆพี่น้องอ้าอ้อยเป็นดอกก็มีเนาะ อ้าเพิ่งสิเคยเห็นอันนี้ดอกอ้อยพี่น้อง อืม อ้อยมันเป็นดอกก็เป็นเนาะโอ้เกิดมาก็สิเคยเห็น อ้อยเป็นดอก ต้นมะฮุ่งมันก็บ่ค่อยงามปลูกอยู่คันน้องอะมีแต่ต้นมะเขืออันหัวสิงไข่เทศนี่หลายหลายต้นกล้วยแม่ก็ปักถิ่มแล้วมันเถาเลยวันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้องคันน้องเป็นอะไรแม่
มันบ่ฮอดครับ
มันบ่มอด
เอออันน่ะมันใส่
เออ
สิบ่ได้ซ้ำคำกดเอาก็ได้มันที
มันผิว
เออ
มันจากอันมันอันน่ะมืดเนาะเออแม่เพิ่นไปตักน้ำมาไอ้พี่น้องหมอดเอาถ่านอ๋อถ่านเฮามันน่ะนะเตามันผิวหั่นนะก็เลยโอ้ยขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยลมอาจสิเข้ากล้องยังมีไผอยู่ทำแม่วะอืมมันยังบ่เย็นสั่น
โอ้เป็นอะไร
ฮะ
คือมาเป็นอันนี้
โอ้
หวดอยู่ว่านนี่ก็ได้ตอนแรกก็เลยมาหวดอีกนะมัน
มันยังมีไฟอยู่
เออไม่ต้องเห็นใคร
อืมพี่น้องเห็ดเตาถ่านเพิ่นว่าควัดออกมานึกว่าสิได้หลายเนาะแม่อันนี้เอาออกมาหลายเติบแล้วบ่นี่อืม
ยังปวดอยู่บ่
ถ่านน้องเฮาพี่น้องเอ้ยพี่
ปวดเนี่ยแต่ว่า
มันเย็นเลยสะจ้ะวะ
เย็นให้ได้หน่วยนะปวดก็ไปในผูเป็นไข่เตาใหม่มันก็เย็นนี่อยากแล้ว
มันเป็นมันมันหัวทางไหน
ตัวอาจจะมีอยู่ตัวก้นขาใส่
อืมมันมันนั่นน่ะทางใต้บ่
เปื้อก็เปื้ออยู่เจื้อแต่แง่ก็มาเปื้อว่านี่ก็ลงมาตอนแรกมาเปื้อ
อืมพี่น้อง
เปื้อเย็น
ลมแฮงเห็นน้องเนยไปทางใดอยู่แม่
เป็นคนมาจากไข่คนภาษาไข่เนี่ยได้บ่
อืม
มาหน่อย
อืมอืม
เป็นกายมาแล้วไม่ใช่เพื่อไปซื้อไข่เอาไปหิวมันหน่อยเด้อดีน้ำอีกเด้อ
มาจากทาง
ดูบ่หอดเสือสมอดเนาะเขาบอกควรได้ทานครับมันสิใหม่ก็สิ
เจ้าชิจ้อทางไหนอีกบ่
แข่งเชื้อพังก็คือหอมหอด
ตาพี่น้อง
บัวไว้เป็นขางเดียว
คือจกบ้านแล้วไพ่มันยังอันนั้นอยู่ไพ่
มันคือบ่หมอดเป็นหมองนะ
อืมมันบ่มอดมันก็เลยแบบ
ไม่คืออยู่ดีนะ
ต้องโทอันต้องเอาน้ำมาหดเอาพี่น้องเอ้ย
เคยเป็นอย่างนี้กับเขาดิ
ปาดถือ
เคยเห็นแล้ว
เต้าน่ะมักง่ายมันจะสิได้ทำได้ทานนะ ลมก็แห้งแห้งนะพี่น้องเอ้ย อืม ไว้ชวนน้องเนยไปหาตะกะแตน เห็นซ้ำเขาน้องโม่น้องแม่ไปโรงเรียนไปจ้ะ
เขาไปคุยเขียดใช่มาขาย
เออไปแล้วแต่เช้าพอ
เออก็มายืนเขียดในเถียง เขาลงไต่สิ
อืม
เขาลงบัวที่แก่สิ เขามาดูสิ
ป้าดไปฮอดผู้
เอ
เขาขี่รถจักรไปบ่
อย่างไป
ไปกับไผบัดนี้
ไปไปกับเขาปานาลี
อืม ไปอยู่หลายคนเติบ
จะหงหงเจาะ
อืม พี่น้อง เพื่อสิแล้วนะนี่
แล้วแต่
จากน้ำมาซองโอ้ยพี่น้อง
นี่หมองว่า
ซองอันนั้นยังบ่พออยู่
นี่มองไหวเป็น
มันหมดเบิดเลยทางในน่ะ
นี่ส่ง
เอาอีกบ่น้ำ
นี่มาไหวก็ได้ วันนี้ทำไม เราว่าเออ ที่จะจบคนที่บอกว่า
จักสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ยนี่นะ
รักที่ได้ผู้ใดเนี่ยเออ จะได้ไม่เป็นเก็บถูกไว้
มันแดดแดดพี่น้อง
มันก็บริเป็นไพ่เบิดเป็นกลาง
อืม มันยังบ่นั่นนะไม่ไปบอกกัน มันหมดยังบ่นั่นอยู่
คนมันก็ เป็นดอก บุญเก่า
อืม
คือเป็นยังไงกันหมด
บรรยากาศแดดแห้งผุดโพ ผุดโพว่าแดด น้องไม่เคยเนี่ยจอบอยู่ น้องเนยก็ขึ้นวันหน่อยน้องเนยไปไปน้ำเขาบ่แม่
นี่นะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วไป
คำพ้องได้ไปแล้วมั้ย
ห้องเห็น
อืม
ไปสองคนเขามาในเทียงนี่มีเทียง
อืมอืม อ่า
มาหาทางไหนเสียลง
น้องแม่มหาค่อยเขียดทรายขายพี่น้อง
งานทำเพื่อตายไป
อืมได้โลละร้อยบ่ บรรยากาศเข้มน้อง น้องเนยขึ้นบ้านหน่อยครับ
น้ำน้ำยังอยู่ แต่ว่าเป็นขวด
บรรยากาศก็ร่มทึนๆอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ร่ม
มือได้ก็ล่ม
อืม
ว่านี่ก็คือล่มเนาะ
อืม นี่แล้วตัวนี้บ่ ที่เรือนี่ก็เอาไว้อะนะ ไว้ลงเครื่องไม้บัดนี้
เออมันโดนใหญ่เขาบ่ตัดซะก่อน
อืม
เขาบอกเอาเนี่ยเหลือตัดตัดบ่ได้ดอกมันไหนแข็ง
ไม้อันนั้นเนาะ มันเป็นไม้ตาย
ไม่ตายก็ติดไว้ ติดมือเดียวหนึ่งอาดอีกเตาใหญ่ก็เลย เป็นขาดเลย
ไม่เป็นนะเฮิงเนาะ
เครื่องมันเครื่องมันบุกเลย
ถ้าไม่เป็นนะ
มันโยกไปเป็นมันโยกแห้ง
ไม่ตายเด้
ไม่ตายมันโยกแห้งก็ได้หลาย
เออ
ตัวอยู่ข้างมันนี่มันบ่มันบ่นะ
อืม
มันไหมบ่เบิดยาวไว้ก่อน ปีหนึ่งก็สอบละร้อยก็
ลงเองเบิ้งบัดนี้ แต่เต่าแต่ข้างในยังห่อนอยู่อายห่อนวุ่นๆอยู่
ไปก่อน
ลงลงเอาไปใช้ทางใดเอาอีกบ่
ตัวนี้ก็ที่ตัวมันบ่เหมาะนะไฟไหม้มัน <laughs> เวทในถุนมันเฮ้ย อ้าวยังไง ก็บุญก่อน
ลงมาหาน้องเนยพี่น้อง คือได้ยินเสียงห้องเพิ่น นั่งอยู่เถียงผู้เดียวแว่แว่อยู่จะเป็นห้องไผพี่น้องเลยเฮาก็เลยลงมานำนางสิบ่ฮู้ว่าเฮามาพี่น้อง มาก็บ่ไม่ขึ้น บ่มีไผอยู่เถียงนางเนาะห้องห้องไผและกกวกอยู่ เฮาก็เลยสิมาเบิ่ง นางเป็นหยัง มาเถียงน้องเนยพี่น้อง เฮาซอยเฒ่าแม่เพิ่น ซอยเด้อบ่แม่นบ่ซอยเด้อพี่น้องเอ้ยหลัง หลังกล้อง ซอยตักน้ำจน <laughs> เงา เพื่อสิได้อันน่ะ มาเบิ่งน้องเนยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยัง เอาเอาเพิ่นสิตีมาเพิ่นสิตีมายังเถียงน้องเนยพี่น้องเพิ่นเห็นเฮาแล้วแหละ เพิ่นกำลังลี่อยู่ อันนี้นะ นางเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ห้องไม่มาไม่มาอยู่ สงสัยอยู่เที่ยงผู้เดียวอยู่นี่ ก็เลยห้องโอ้ยลมนะก็เขากล้องให้ เพิ่นห้องอิหยังอันนั้นนะ โอ้ พี่น้องน้องเนยมาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงแน่กว่า
เฮ็ดเกียด
เห็นเขียด <laughs> เนยเอ้ยสบายดีป้าลุงแน่
สบายดีป่าลูกจะพาไปหาเก็บมือใด
พาไปหาเขียดมือใดวะสันอื
มือนี้บ่
ม น้องเนยได้รับบาดเจ็บพี่น้องใส่เบิ้งให้ป้าลุงเบิ้งใกล้ๆดูเลย อืม ไปเฮ็ดอะไรนี่นะป้าพี่น้อง อืมเจ็บอยู่
เจ็บ
เจ็บเอ้ยไปเฮ็ดอะไรจังหวะน่ะ บ่เนยว่าให้แม่น้ำพังดูเป็นหยัง
เจ็บ
เป็นหยังไปเฮ็ดอะไรคือปากมันเป็นแนวนี้
ตามอันนั้นเด้
ตำตัวไหน
เจ็บ
อืม
เป็นโตเป็นโตอันนี้
ตำโต๊ะบ่
อืม
เออ ไล่คุบแมวบ่ บ่หรือแนวใด
ไปคุบแมวเลย
อื
อุ้ย
ม
อุ้ย
อีหยังในกระปุกนะ
ยัง
ปาดเนยผู้ใหญ่เฮายังเจ็บเลยนี่ค่ะเป็นในปากนะเวลาเฮาเว้าแล้วมันจะนั่นเด้ อืม จักไปเฮ็ดอีท่าใดเนาะ จังหามันเจ็บนะ อืม
อ่า
บอกป้าลุงเด้อมื้อคืนนี่อาบน้ำอยู่
อ่า
อาบโอ้ยน้องเนยสงสารเด้เนยเอ้ย เจ็บปากยังมีอันยิ้มเฉย
เกลียด
เขียดเฮาอันโจกเขียดกับน้องเนยพี่น้องได้สองสามตัว เขียดตะปองหน่อยกับอันอันน่ะ จักไปเฮ็ดท่าใดเนาะเนยเอ้ย ป้าลุงแฮงเป็นห่วงอยู่บ่อยากให้เจ็บเป็นแฮงก็เจ็บซ้ำเป็นอยู่ปากมึงแน่มันโหมน้องบ่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม มันเปื่อยเข้าไปฮอดในผู้ใดนี่นะ นั่นน่ะ
เด็กน้อย ตัวอยู่เต้ตัวหนึ่งอยู่กลางเด่น
อืมพี่น้อง
เด่น
ถามว่าเจ้าสิพาเฮาไปหาเขียดมื้อใดว่าซั่น
กลาง
เฮาอยากไปหาเขียดเด้น้องเนยพี่น้อง
มือนี้บะ มือนี้บะ
ฮะ
มือนี้
มื้อนี้ไปอยู่
ไป
ปาดใส่ชุดอิหยังอันนี้นะ ปาดใส่ชุดลายเสือพุ่นน่ะ อ้าโธ่วิวมีเงินอีกชวน ชวนพอดาไปซื้ออันนั้นเด้อ ซื้อหยังน้อ เย็บเหียได้ใส่ถุงไว้ดีๆเงินพันกีบจะเป็นเงินทางทางไทยก็จะใบละ สามบาทนะจ๊ะพี่น้อง ใบละสามบาท
นี่เห็นบ่
จ้ามีถุงใส่น้องมาเนยมักถุงพี่น้อง จะเจ็บปากเจ็บอยู่ปากอะ
เจ็บ
เจ็บเออ
จะเจอจับใหม่บ่
แม่น <laughs> เอ้ยกินเผ็ดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
กินทอดไข่ได้
อืมกินทอดไข่ได้เออได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
หักหนาหนาทางนี้
อืมหูจักอีก
เอาบหนาทางนี้
เออแม่นแม่นแม่น ยามทั้งนั่นแหละ ขยามทั้งนี้ก็เจ็บเดี๋ยวให้พ่อดาวทอดไข่ให้เนาะ ระหว่างแม่น้ำกับพ่อดาวให้ไผทอดให้
อันเบน่า
<laughs> พ่อดาวได้เป็นอะไร นางมาคาเขียพี่น้องเอ้ยงัวน้อยนี่ปุ้ยเพิ่นผู้ส่งมาให้นะก็ถือใจนางอีหลีเนาะ นายเอ้ย นายหนามาดู <laughs> เดี๋ยวใส่หมวกให้ป้าลุงเบิ่งดู ใส่ใส่เบิ่งดูอีกแล้วใส่เบิ่งดูหมวกอะ ใส่งามเบิ่งดูเออเต็มสุดเบิ่งดูอ่ะ
เลย
ใส่หมวกอีกใส่หมวก นี่นี่นี่เอาใส่เอา ใส่ป้าลุงเบิ่งดูเต็มสุดเบิ่งดู เออจับไว้จับไว้หมวกเออ โอ้งามได้ <laughs> งามเลยป้าลุงเอ้ย ฮีดไว้ฮีดไว้ <laughs> พอดีนางเลย
จ้าจะบุกไปดีเหรอ
เออแม่น้ำว่าพอดีเนยแล้วมันตัวใหญ่ไปเลยไปใส่ได้เสยแม่ อืมพอดีงามเลยเป๊ะเลย ลมแม่งแหงขอโทษขออภัยน้ำไม่ลายด้วยพี่น้องงัวหน่อยมาหาเขียดบานี่ คือคัก ระวังเด้อ จะไปหาเขียดนั่นในน้ำห้าสิบห้าเจ้าอันเดี๋ยวสิพาเฮาไปหาเขียดมือใดค่ะพี่น้อง
เจ็บ
ไอ้แม่ก็ยังอยู่เตาพู้นแหละเฮาก็เมื่อยตักน้ำเลยมันนั่นหมดเบิดแล้วเหลือแต่เอาออกมากองกองไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวจังเก็บใส่กระสอบมาจ้ะพี่น้อง
เห็น
เห็นอยู่แม่น้ำนะ
เห็น
เอ๊ะโตแม่นบ่
เยี่ยมมากเลยที่นี่นั่งอยู่ของเขา
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
เนยเจ็บจนได้เลยเนยหน่อยนี่ฮะป้าลุงแหงเป็นห่วงอยู่ แหง
เข็มหักคือเข็มแหก
<laughs> ได้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายป้าลุงดูละป้าลุง
บ๊ายบายดีเด่นอยู่นะแป๊บ
เห็นงัวหน่อยอยู่ห้องงัวหน่อยเห็นอะไร
งูน้อย
โบดู
โบ
โอ้ยแหงก็คือแล้วนั่นนี่
โบ
<laughs>
โบ
คือคัก
เอาโบ
อืมมีหางอีกด้วยฮะใส่หางหันหางมาให้ป้าลุงเบิ่งดู <laughs> เอ้ยมีหางหน่อยอีกป้าลุงเอ้ยมามางามเถอะเด้ลูกสาวนี่ หายังก็หาเขียดอีกเลย ส่วนให้ไปหาแต่เขียดนี่นะสิเป็นเขียดแล้วไม่นานนี่ ไปไปมืออื่นจะเป็นยังพอบ่ว่างมื้อนี่มือจังไปชวนพอลงหวยพูหาควายเขียดทรายเนาะ มืออื่นมืออื่น
อุ้ยไปหาเขียดแล้ว
มื้อนี้บ่ไปก็ย่ามื้อนี้ ได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย
เขียดที่มานี่
บ๊ายบายดู เพื่อจะชิมาแนวไหน
เดี๋ยวจะมาหา
เพื่อจะชิมาหาเฮานะ อืมโอ้ยเฮ้ย